นั่งจนเก้าอี้พังไปแล้วตัวนึงเนี่ย อันนี้เก้าอี้ตัวใหม่นะเนี่ย ผมว่าไม่น่าใช่ตำรวจนะ ถ้าตำรวจปฏิบัติหน้าที่ต้องแสดงตนได้นะครับ แต่ผมยาวขนาดนี้ใส่ปิดหน้าปิดตาขนาดนี้ ผมว่าไม่น่าใช่นะ พี่ใช่ตำรวจไหม แล้วพี่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจไหม ถ้าพี่ไม่ใช่นี่พี่ใช้อุปกรณ์ของหลวงไม่ได้นะ ใครจะมอบอำนาจมาให้พี่ พี่ก็ไม่สามารถใช้ได้นะ ถ้าพี่ไม่ใช่ตำรวจนะ อ่ะ แคปรูปให้หน่อย แคปรูปนี้ให้หน่อย เดี๋ยวผมจะเอารูปนี้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลนี้ ข้อหานำอุปกรณ์ของหลวงมาถ่ายรูปจับความผิดประชาชน เนี่ยนะ แกเอากล้องนี่ นี่กล้องนี่ ผมถามแล้วแกไม่ตอบ แต่ดูลักษณะท่าทางตำรวจไม่น่าจะไว้ผมยาวขนาดนี้ และถ้าเป็นตำรวจจริงไม่น่าจะปิดหน้าปิดตาแบบนี้นะครับ นี่ ดูดิ ถ้าตำรวจจริงๆ ไม่น่าปิดตา ไม่น่าปิดหน้าปิดตาแบบนี้นะ แต่กล่องเนี่ย อุปกรณ์เอามาจับประชาชน